โหมดกันขโมยตัวนี้นะครับ มันจะมีสามปุ่ม ปุ่มบนเป็นปุ่มล็อก ปุ่มที่สองตรงกลางเป็นปุ่มปลดล็อก ปุ่มที่สามเป็นปุ่มเรียกรถหรือสตาร์ทรถ ถ้าเราจะเรียกรถ เรากดปุ่มที่เป็นสายฟ้าแลบเตื้อนึ่ง มันก็จะดังติ๊บปิ๊บ หื้อฮู้ว่ารถเฮาจอดตี้ไหน ถ้าไปจอดแล้วเฮาจ๋ำบ่ได้ แต่ถ้ากดสองเตื้อจะเป็นการเหมือนบิดกุญแจ แตนการบิดกุญแจ อันนี้เฮากดสองเตื้อ ถ้ามันดังตื้อๆ นี่รถก็พร้อมตี้จะบิดไปไหนได้ละ ถ้าต้องการดับเครื่อง ดับเครื่องก็กดเม็ดก๋างเตื้อนึ่ง ส่วนเม็ดตังบนนี่ก็จะเป็นการล็อก เวลาเฮาไปจอดตี้ไหน เฮากลัวบ่ปลอดภัย กลัวใผมาลักรถเฮาเนาะ เฮากดตังบนเตื้อนึ่ง มีใผรถเข็นรถเฮามันจะฮ้อง เนี่ย ถ้าต้องการยกเลิก เฮากดเม็ดก๋าง